ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา พบกับเราช่องรถบรรทุกทรัพย์สมบูรณ์ วันนี้ก็จะมาทำ น้ำยาล้างเครื่องโดย ของใช้ในบ้านเรา น้ำมันโซล่านะครับ นี่ยาล้างจานนะครับ
เขย่านะครับเขย่าให้เข้ากัน พักหนึ่งน้ำยาก็ประมาณ โซล่า3น้ำยา1นะครับ มา ฉีดในทั่วเลยนะครับฉีดแล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้สักพักนึงนะครับ ให้ น้ำยาจัดการครับ
นี่ดูคราบนะครับ ที่เราฉีดเข้าไปเมื่อกี้ เห็นไหมครับ
เมื่อเราฉีดทั่วนะครับ ก็จะทิ้งไว้สักพักหนึ่ง นะครับเดี๋ยวจะเอาน้ำฉีดนะครับ ฉีดให้เอี่ยมเลยดูว่าออก นี่ครับผลลัพธ์ที่ได้ออกนะครับ คราบน้ำมันออกหมดเลยนะมีแต่คราบเก่าๆที่ ไม่ออกนะครับแต่คราบน้ำมันไม่เหลือเลยนะครับ ออกไม่ออกนะครับ ครับหากชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ